ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่เกม Escape Fishstop นะครับ เราจะมาเล่นด่านที่สองกันแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะไป โอ้โห ประเภทด่าน challenge มันไม่ใช่ในเรื่องครับ ผมควรเล่นปะมันเป็น challenge อะอ่ะ เล่นมา อย่าให้โดนน้อนจับกินเด็ดขาด What the fuck ระเบียงยามพบแววเสียงเลไลน้องกินด้วยเหรอ หลังจากที่ฉันพยายามหลบหนีจากมันฉันถูก teleport มาอย่างที่ไหนสักแห่งสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อนฉันได้ยินเสียงพวกสัตว์ประหลาดอยู่นอกโถงทางเดินเสียงพวกมันฟังดูน่ากลัวมากฉันต้องหาทางหลบหนีออกไปถึงแม้ว่าจะอันตรายแต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะรอดชีวิตเหรอ
สวัสดีอีกครั้ง
สวัสดี
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมปล่อยฉันนะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์คุณจึงต้องถูกลงโทษ
ก็ต้องหนีดิ
การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น
อ้อ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
อ้อ เหรอ
นี่มันไม่ตลกเลยนะ
พวกมัน
ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
มันไหนอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
ครับ โอเค
เมื่อคุณฟังเสียงแล้วให้คุณตะโกนว่า รักชาติ
ว่า
สัตว์ กษัตริย์
ไม่อย่ามายุ่งใครจะไปพูดกันล่ะไอ้เปรตเอ้ย
รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
นี่มัน
อืม
กลิ่นของคนโกหก
อ้าวกูโกหกเฉย
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษละกันนะ
โอเค
โอ้ ไม่นะ
โอ้ไม่นะเสียงตัวละครดูแบบนะน่ารักฟุ้งฟิงตะมุตะมิอีคืออีคือโยโอเคเราเจอไฟฉายว้าวเกมนี้มีไฟฉายด้วยเหรอนี่โอเคมาโอ้ยค่อยชั่วหน่อยขอซ่อนตู้หน่อยได้ไหมมีอะไรไหมไม่มีโอเคจำไว้นะครับตรงนี้มีตู้นะครับอันนี้คือ What คือมาอีกรอบก็ไม่มีไฟฉายซะแล้วไปไหนแล้วนี่อ่ะโอเคผมคือคือผมต้องไปหาไฟฉายเองถูกไหมไอเทมสุ่มด้วยนะครับสุดยอดเลยเกมนี้เกมคุณภาพนะไอเทมจะสุ่มด้วยไม่ได้อยู่ที่เดิมนะเนี่ยเมื่อกี้อุตส่าห์จะโชคดีเจอไฟฉายแท้ๆเลยนะขออ่านหน่อยสิคุณไม่สามารถสู้กับมันได้แน่นอนครับผมสู้ไม่ได้หรอกผมเป็นคนธรรมดาสิ่งที่ทำได้มีเพียงวิ่งหนีและหาที่ซ่อนถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าวิ่งเพราะมันส่งเสียงดังการคานจะไม่ส่งเสียงใดๆสิ่งที่คุณต้องทำก็คือหาถุงข้าวห้าถุงแล้วนำไปวางที่แท่นบูชาทางออกจึงจะปรากฏควรหาเข็มทิศมาติดตัวไว้ด้วยเพราะเข็มทิศสีแดงจะนำทางคุณไปที่นั่นฉันจะทิ้งโน้ตนี่ไว้เผื่อมีใครมาติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน S คือใครก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่อาจทราบได้เราควรจะคลานใช่ไหม เพราะไม่งั้นเสียงมันจะดังนะครับ เปิด โอเค เราได้ไฟฉายแล้ว แล้วก็กระเป๋าพยาบาลด้วย แล้วก็หมดแล้ว โอเค เออค่อยชั่วหน่อยนะ เปิดไฟสิ มันจะมืดนะ <coughs> ประตูมาทำไร ไฟฉายอีกกระบอก เอามาทำไมวะ เปิดไฟไว้แล้วกัน ไฟฉายเยอะเนาะ อ๋อ มันมีแบตเตอรี่ โอเค เข้าใจละ เราสำรวจนะ เปิดไฟปุ๊บเราปิด เพื่อประหยัดนะครับ โอเค กุญแจ yeah here we go แล้วมีแสงนีออนอะไรด้วยครับ ถุงอะไรอ่ะ อัญมณีเหรอ หินเรืองแสงนะครับ มันมีไว้ทำอะไร เรามาอ่านกัน เราดูข้อมูลได้ไหม ได้ เอ่อ ถุงเรืองแสง หินเรืองแสงเนี่ย วางกับพื้นนะครับ และให้แสงสว่าง เมื่อวางไปแล้วก็สามารถเก็บคืนกลับมาได้ สามารถนำรวมกันได้ อ๋อ คือมันเป็นหินที่ไว้ส่องแสงสว่างนั่นเอง ผมเข้าใจละ ขอวางหน่อยนะ โอ้ มันสว่างตรงไหนเนี่ย โอเค เปิดไฟดีกว่า เก็บมานี่ มันอาจจะไว้ให้เราแบบกันเราหลงทางก็ได้นะ โอเค ผมเปิดประตู ผมคิดว่าผมต้องเปิดไฟไว้เยอะๆนะ เพื่อความที่จะเจี๊ยกหนีฆาตกร ฆาตกรเหรอ <laughs> โอเค ผมเปิดไฟไว้ เดี๋ยวผมสู้ท่านผู้นำไม่ได้นะอะไรวะนะ นี่คืออะไร มันคือกระสุนพระราชทาน โอเค เฮ้ย ผมได้ยินเสียง เสียงท่านผู้นำ ผมไปแล้ว ไปดีกว่า ผมไม่ชอบเลยครับ ผมกลัว ผมต้องหนีจากที่นี่นะครับ ผมมิอาจสู้กับท่านผู้นั้นได้นะฮะ การกุญแจ โอ้ เปิดได้ด้วย โอเค โอเค ลุงอยู่แถวนี้นะครับ
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับ
ถ้าเราเปิดไฟฉายลุงจะเห็นไหม
คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย
โอเค
กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความ
<laughs> ลุงแม่งเดินเป็นซอมบี้เลยเปรต
อำนาจ
โอเคเปิดไฟ
ในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่
อ่ะ เรื่องของลุงแล้วกัน
ธันวาคม
โอเคไฟฉายจะหมดครับผมเก็บเลย
พุทธศักราช เวลา
มันคือน้ำดื่มนะครับ คิดว่าน่าจะไว้ ดื่มแล้วก็เจี๊ยกนะฮะ โอเคผมขออ่าน สิ่งที่ผมสงสัยที่สุด กระสุนพระราชทานนะครับ มาจากไหนไม่รู้แต่โดนคุณแน่ๆทำให้ศัตรูสตันเป็นเวลาหนึ่งวินาทีเมื่อยิงโดนในแต่ละนัด ว้าว คือเอาไว้ตัน หนึ่งวิเนี่ยนะ ตันทำไมวะ ตุ๊กตาที่น่ารักที่สุดในโลก โอเค น่าจะไม่มีเลย ส่วนน้ำนี่ผมคิดว่าน่าจะ เอ่อ นี่ไฟเพิ่มพลังงานใช่ไหมนี่ไง ใช่จริง โอเค <coughs> มาพร้อมครับ นี่คืออะไร เข็มทิศ โอเค here we go here we go boy น้ำอีกหนึ่งขวด right alright มีถ่านไฟฉายตรงนี้เราจะเปิดทิ้งเอาไว้นะฮะ โอเค เข็มทิศนี่จะสีแดงจะนำไปทางถูกต้องใช่ไหม โอเค ไป เราไปกันดีกว่า คือเราต้องหาถุงข้าวห้าถุงนะครับ เรามีถุงเดียวเองตอนนี้ ผมได้ยินเสียงลุงอยู่ตรงนู้นนะครับ เราไปทางนี้ดีกว่า มีเสียงเด็กร้องด้วย ลุงอยู่ข้างหลังนะครับ อย่าให้ลุงเห็นดีกว่า เฮ้ย เบบี้ประยุทธ์ไอ้เหี้ย อย่างที่เขาได้กล่าวขานเอาไว้งั้นเหรอ ขอโทษ ผมขอโทษ ขอโทษ ผมขอโทษเอ้ยอย่า อย่า ขอร้อง ขอร้องละ ขอร้อง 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 ขอร้องท่านผู้นำ สวัสดีครับ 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 ครับ ครับผม ครับผม โอ้ โอ้ ผมเด็กชายประยุทธ์ครับ ครับ สวัสดีครับ มันวิ่งเร็วมากอะทุกคน ผมตาย ผมตาย กูตายแน่ โอ้โห คุณถูกความมืดเข้ากลืนกิน เดทเขาหนึ่ง กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่ โอเค ผมถูกเบบี้ประยุทธ์ฆ่าครับ ทุกคน ท่านผู้นำอยู่ใกล้มากครับ คือเนี่ย มันเดินมันเดินเปิดประตูเองได้นะครับ ประตูพวกนี้ สวัสดีวันอาทิตย์ โอเค สวัสดีครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับถังขยะนะ เราจะเปิดล็อกเกอร์ เปิดทุกอันเลย หน้ากากกันแก๊สมีแล้วนะฮะ กุญแจ ช่องเก็บของเต็ม เวนเอ้ย ดื่มไปเลย นี่ไง เปิดห้องนี้ด้วยเหรอ ปิดด้วย ห้องนี้มีตู้นะครับ แล้วก็กุญแจอีกหนึ่งอัน เราต้องเก็บกุญแจไปนะ แต่ว่าเราจะทิ้งอะไรดีล่ะ ระเบิดน่าจะต้องเก็บไว้ กระสุนพระราชทานเนี่ยมันทำมาบ้าอะไรได้วะ ตันศัตรูเป็นเวลาหนึ่งวิ น่าจะยิงวะ โอ้โห โอเค ผมใช้เล่นไปแล้วครับ <laughs> โอเค เราได้กุญแจ อ๋อ กุญแจมันสแต็กร่วมกันได้ ไม่งั้นผมไม่ทิ้งหรอก ผมไม่รู้ไง โอเค นี่เป็นทางผ่านลุงด้วยเรารีบเช็คดีกว่าครับ <coughs> อ่า ห้องนี้ไม่ นี่อะไรอะ มันคือใบอะไรวะ ผมขอดูหน่อยนะ อ่า มันคือ ไหนวะ ใบไม้แดง ฟื้นฟู หนึ่ง เอช พี ทุกๆ สอง วินาทีเมื่อนำติดตัวไว้ เอ้ย นี่ก็ดีนะ หน้ากากกันแก๊สของดิฟริสซาตานัสแลบไม่สามารถกันฝุ่นได้ แต่สามารถลดวิสัยทัศน์การมองเห็นของคุณได้ นอกจากนั้นยังทำให้หายใจลำบากจนฟื้นฟูพลังงานได้ช้าลง กูเข้าใจแล้ว มันคือหน้ากาก ถ้าไม่อ่านนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย ไอ้เวเนยเอามาให้ทำไมเนี่ย แม่ง โอเค ทิ้งไปเถอะ หน้ากากระเยวระยำมาก
ได้รับบาดเจ็บ
โอเค ลุงอยู่แถวนี้นะลุงมาละ
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าว
เอ่อ เข็มทิศทิ้งอย่างไร นอน นี่มีข้อมูลนะครับ เบบี้ Prayuth นอนจะยืนร้องไห้เฉยกับที่ถึงแม้ว่าตาของนอนจะบอดแต่หูของนอนก็ดีมากๆ นอนจึงสามารถได้ยินคุณทั้งเสียงเดินและเสียงวิ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องย่อน้องนะครับ แต่เราต้องสเตลน้อง โอเค น้องตาบอดนะครับ เราได้ข้อมูลที่แจ่มแมวมาแล้ว แต่คือผมอยากจะทิ้งเข็มทิศนะครับ ผมจะทิ้งได้อย่างไร กด G ไหม ยังไงเราก็ต้องเอ่อหา เอ้ยละเราต้องย่อนะครับ ผมว่า เดินปกติเนี่ย ไม่ใช่คำตอบที่ดีเลย ช่องเก็บของเต็ม เก็บ อยากเก็บขึ้นมาแทนเข็มทิศมากเลยอ่ะ มันคือปุ่มอะไรอ่ะ ขอดื่มเลยแล้วกันนะ มันคือเครื่อง teleport นะครับ ทำอะไรได้ เครื่อง teleport teleport คุณไปยังที่ปลอดภัย อ๋อ เอาไว้หนีนั่นเอง เก็บไว้ เก็บไว้ ของดี ของดี
สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล
ครับ
ที่ต่างๆในหลายพื้นที่
ลุงอยู่ใกล้ๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆไปนะโอเค ผมว่าผมต้องย่อละ เดี๋ยวเบบี้ประยุธท์จะเห็นนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเบบี้ประยุธท์เนี่ยหูดีมากนะครับ ได้ยินแม้กระทั่งเดินเลยนะ ล็อก โอเค เรามีกุญแจเยอะมาก เราเปิดกันเลย ถุงข้าว yes โอเค เปิดเฮ้ย ประตูล็อกมันเยอะมากอะ เยอะเกินไปหรือเปล่า ถุงข้าวอีกอัน yes กุญแจอีกอัน สวย มาครับ เราจะชนะเกมนี้ไปด้วยกันนะฮะ เปิดประตูด้วยกุญแจกันเลยดีกว่า อ่ะ ไหนวะ โอ้โห มืดชิบหาย โอเคอยู่นี่ Hello มีใครอยู่ไหม ไม่มี โอเค ล็อก ขอบคุณมาก <coughs> แบตไฟฉายหมดเร็วมาก เราเหลือข้าวแค่สองถุงเองทุกคน ก็จะชนะแล้วอะ ผมว่าย่อไหมตรงนี้ ห้องเขียวๆเนี่ย นี่คือที่ไหน อย่าบอกนะนี่คือแท่นบูชา ต้องมีถุงข้าวมั้งโอเค ตรงนี้คือแท่นบูชานะครับ สีเขียว มืดจัง ห้องอะไรเนี่ย <laughs> อย่ารู้ภาพโคตรกวนตีนเลย ฮึบ ไม่มี ปลอดภัย นี่คืออะไร เคยมีการเดินถล่มที่ภูเขาแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทำให้การ ค้นพบซากโครงกระดูกเนี่ยที่มีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดพัน ปีจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า อันที่น่าแปลกใจคือมันมีแต่กะโหลกไม่มีลำตัวแถมขนาดของมันก็ใหญ่มากๆเลยด้วย ซาตานัสแลบได้รับอนุญาตจากรัฐบาลให้เก็บกวาดสีพวกนี้เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะเอาสีพวกนี้ไปทำเรื่องอะไรอย่างการตัดต่อยีน ว้าว ก็เป็นไปได้ นะครับ ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ยได้เครื่อง teleport เยอะ very good ตอนนี้ไม่มีถุงข้าวนะ เกรียง โอเค เราเช็คหมดแล้ว <coughs> ไม่มีอะไรละ เมื่อกี้ Prayuth เพิ่งเดินไป เอ๊ะเสียงอยู่ใกล้เลยครับ
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถาน
ขวาหน่อย ฉันได้ยินข่าวลือมาว่ารัฐบาลใช้วิธีจัดการกับผู้ต่อต้านโดยใช้วิธีแบบ สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นการจับผู้ชุมนุมมาล้างสมองโดยการเปิดคลื่นเสียงสะกดจิต และให้ทำตามคำสั่งของมัน แต่หากยังคงต่อต้านอยู่ก็จะถูกจับและให้ไปเผชิญหน้ากับความกลัวโหดร้าย และจากการที่ฉันมาติดอยู่ที่นี่ข่าวลือนี้เป็นความจริงสินะ
การดังกล่าว
S โอเค
กลับเข้าสู่
ผมเข้าใจแล้ว ทางนี้คืออะไรครับ อุ้ยห้องนี้ ฟาร์ม เกิดการฟาร์มเกิดขึ้น น้ำดื่ม แล้วก็ระเบิด ทางนี้เข้าเข้าไม่ได้ มีมีรูป <laughs> คิริโตะอยู่คิริตู
เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ
เฮ้ย
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง
มาแล้วครับ ใกล้มาก
และเหตุการณ์ดังกล่าว
ใกล้มาก อยู่ข้างหลังกำแพงเลย
มีแนวโน้มขยายตัว
โอเคผมขอดู ไหนวะ ประทัด ส่งเสียงดังจนกลบเสียงฝีเท้าคนได้เป็นประโยชน์มากในการหลอกล่อสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาต่ำ คล้ายๆกับดอกไม้ไฟถูกใช้ครั้งแรกในประเทศจีนและสามารถเก็บรวมกันได้โอเค เอาไว้หลอกล่อมันนั่นเองเพราะผมได้ยินเสียงเบบี้ประยุทธ์นี่ว่ะล็อกเอ๋เอ๋ว่ะ ใช่ไหม ใช่แหละ เบบี้ประยุทธ์ ล็อกว่ะเข้าไม่ได้แย่ละกุญแจก็ไม่มี ผมว่าเราต้องไปบวกกับเบบี้ประยุทธ์ว่ะ ไป <laughs> เสียงมันแว่แว่แว่ งั้นเราจะย่อเข้าไปนะครับเพราะว่า เบบี้ประยุทธ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่หูดีมาก เราจะค่อยๆเข้าไป โอเคเบบี้ประยุทธ์อยู่ขวามือนะครับ คือตามันบอดไงทุกคน ดีนะต้องอ่านข้อมูลนะไม่งั้นเราไม่รู้นะ โอเคเปิดไฟ นั่นนะครับมันยืนร้องไห้อยู่นะ นั่นคือเบบี้ประยุทธ์สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาต่ำนะครับ <laughs> น่ารัก โอเคใจเย็นนะ มาดีมาดี คือเรา ตายปุ๊บแล้วข้าวก็กินไปถุงหนึ่งเลยอะไรไปเกิดใช่ไหม โอเคค่อยๆย่องนะครับให้มันร้องไห้ไป ร้องเป็นเด็กไปได้ หน้ากากกันแก๊สไม่ได้ใช้อันนี้คือ รัฐบาลใช้งบจากภาษีประชาชนเพื่อก่อตั้ง ซาตานัสแลบและมีศูนย์วิจัยที่ชื่อว่า The White Wall โดยมีจุดประสงค์เพื่อวิจัยเกี่ยวกับยาและวัคซีน แต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นเพียงแค่ฉากบังหน้าพวกมันกำลังพัฒนาอาวุธและปัญญาประดิษฐ์เพื่อเอามาจัดการกับผู้ชุมนุมที่กำลังต่อต้านโอเคเข้าใจละ ปล่อยมันร้องไป แสดงว่าข้าวคือเก็บแล้วเก็บเลยเหรอ อย่างนี้ก็ยากอยู่นะมันจะไปเกิดที่ไหนโอ้ยกุญแจ เชี่ยชอบเก็บของเต็มว่ะทิ้งอะไรดี ผมว่าผมต้องใช้กระเป๋าพยาบาลหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ใช้ได้นะครับ โอเคเราหยิบกุญแจนะครับเพราะกุญแจสำคัญ ถ่านไฟฉายโอเค ไม่น่ามีแล้วนะเรารีบเช็คเราจะได้ไม่ต้องมาเจอเบบี้ประยุทธ์อีกนะมันร้องไห้น่ารำคาญมากเลย ไอ้เปรตไปดีกว่า <coughs> โอเคเรามีกุญแจเราไปไขห้องที่ล็อกเมื่อกี้ไหม ไป พูดกับใครโอเคเราอยู่ไกลมาแล้ว มันไม่น่าได้ยินเสียงเราละเรารีบไปดีกว่าโอเคเราใช้กุญแจห้องนี้นะ เปิดโลด โอเคมีข้าวอยู่ถุงหนึ่งนะฮะ แล้วห้องนี้ล็อก
ในพื้นที่กรุงเทพ
ล็อกหมดเลยครับ
เขตปริมณฑล
โอเคลุงอยู่ใกล้มาก
ต่างของประเทศในหลายพื้นที่ เป็นผลให้
ลุงอยู่หลังนั่นเองนะ
เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหาย
ลุงนี่จะเดินวนลูปเป็น pattern นะครับเราคิดว่าคงไม่ต้องเจอลุงก็ได้
แนวโน้มขยายตัว
ล็อกหมดนะครับ
จนอาจเกิดเหตุการณ์
เนี่ยห้องมันล็อกอะเราต้องไปหากุญแจอีกแล้ว ตอนแรกเรามีกุญแจเยอะมากนะแต่เราใช้กันไปหมดเลย โอเค ห้องนี้มีกระเป๋าพยาบาลนี่กุญแจ ปะโทจะทิ่มตาอยู่แล้ว เปิดเลยผมว่าห้องเนี้ยเพราะว่าอันนั้นน่าจะไปโถงทางเดินนะต้องห้องนี้ละ โอเค โอเค นี่ไงอันสุดท้าย แล้วก็มาเจอกับรูปท่านผู้นำที่เป็นเอ่อสมัย <laughs> ยังวัยรุ่นนะครับที่เป็นนักดาบสองมือนะ โอเค ท่านผู้นำอยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่เกี่ยวกับเรา เราเจอเครื่อง teleport อีกอันหนึ่งแต่ว่าเรามีเยอะแล้วเก็บไว้ก่อน โอเคเราออกจากที่นี่ดีกว่าครับ เราไปที่เข็มทิศชี้ครับเพื่อที่จะไป บูชายันท่านผู้นำนะครับทีนี้เราก็เอาข้าวมาวางใช่ไหมตามที่เนื้อเรื่องบอกนะครับห้าถุง เนื้อเรื่อง เกลียดคำว่าต้องการเกลียดคำพูดเนื้อเรื่องกับเกมนี้มากเลยวางถุงข้าวนะครับเพื่อบูชายัน แล้วไง โอ้ เดี๋ยว โฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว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 ลุงไอ้ลุงไอ้เฮียลุง ไอ้ลุง พ่อมึงลุงเข้าได้ทุกประตู ลุงอย่า ลุงขอร้อง ลุง ห้องตันลุงไม่ลุง โอ้ my god โดนลุง body block โดนลุง body block ต้อง warp ไปที่ปลอดภัยเร็ว โอ้ โอ้ my god โอ้ my god
มีแนวโน้มขยายตัว จนเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
Why?
ที่จะส่งผล
โอเคแล้ว
ต่อความมั่นคงของชาติ
ไม่นะ เฮ้ยเราวิ่งได้แบบ infinity ทุกคนไปเลย โอเคเราตามเข็มทิศไปนะครับเมื่อกี้ทางที่เปิดได้เป็นทางที่สามารถออกไปได้แน่ๆเลยแต่ว่ามันมีประยุธท์ตัวยักษ์อยู่ประยุธท์กูพูดไปแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย ว้าว Run boy Run boy Run boy Rock อย่าแล้วจุกประยุทธ์เฮ้ยซ้ายขวาหลบหลบหลบ หลบจังหวะนี้ หันหลังไปดูโอ้โหตามมาตัวเริ่มไปเลยไปเลย ไปเลย ดูเข็มโอเคเลี้ยวขวาขวานี่ปั๊บ โอ้ยเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างโอ้โหติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปิด เปิดเปิดออกโอ้ยเอ้า อีกแค่นิดเดียวก็จะถึงทางออกอยู่แล้วเชียวแต่ด้วยผลอะไรบางอย่างพื้นได้พังลงและตัวฉันก็ได้ร่วงหล่นลงไปดำดิ่งลงไปสู่ห้วงแห่งความมืดนะนะ เยี่ยมเลย ยี่สิบห้านาทีกับด่านนี้โอ้โหนานมากผมอาจจะตัดให้มันเหลือสั้นลงที่สุดนะครับนานจริงๆว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยครับสนุกมากเกมบ้าอะไรวะ <laughs> อยากจะกด refund จริงๆเลย ไอ้ห่าโอเค อ่ะนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Escape Fishstop นะครับก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งเราก็ผ่านด่านที่สองที่เรียบร้อยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะครับเป็นเกมที่เหนื่อย แบบไม่อยากจะเล่นอีกแล้วอ่ะดูดิมันยังเหลือด่านเนี่ย มันยังมีด่านอยู่อีกอ่ะ ไอ้บ้า โอ้ my god โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเหนื่อยแล้วโอเค ไปเราเจอกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะถ้าชอบก็บอกนะจะได้มาเล่นต่อนะครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่กวนส้นตีนนะครับ <laughs> เหนื่อยเล่นแล้วเหนื่อยนะครับวิ่งหนี Prayuth เนี่ยโอเคเจอกันบ๊ายบาย เกลียดเพลงมากเลย